สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันคลิปนี้มาดูน้องแมวกินหัวอาหารค่ะ ให้กินทุกวันค่ะ กินดิลูก เสือน้อย กินเลยค่ะ นี่ค่ะ เสือน้อย เสือน้อยโตแล้วค่ะนี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวชื่อว่าเสือน้อย โอ้ยน่ารักจังลูกแม่ กินเลยครับ กินเลยครับ กินหัวอาหารเลยครับ นั่นแหละลูก แต่ก่อนตัวเล็กๆนะคะ ตอนนี้เสือน้อยตัวโตขึ้นมาละน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะดูน้องแมวกินหัวอาหารค่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ